เอา เอา ไปเอาเลยนะ เอา ปะถอย เออปะปะ ไปกินข้าวนะครับ พาเดินออกกำลังกายครับวันนี้ตอนเช้า ต้องติดโซ่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฤดูเก็บเกี่ยว ปะปะมา เอา เอา เป็นธรรมชาติแห่งท้องทุ่งนานะครับ พามาเล็มหญ้าต้องติดโซ่ครับถ้าไม่ติดไม่ได้พี่หม่ำเนี่ยเพราะว่า อันตรายหลายอย่างรอบด้าน เออปะปะ เออปะปะ เออ พามาเล็มหญ้าเฮ้านิ่งเฮ้า เต็มที่นะครับ อ้วนมาครับตอนนี้เริ่มเริ่มอ้วนแล้ว ร่างกายเริ่มจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วหลังจากตกมันมานะครับ เนี่ยครับวิธีการเลี้ยงช้างของเรา วิธีแบบพอเพียง เป็นการเลี้ยงช้างอยู่ในทุ่งนากว้างครับ แถวนี้จะมีทุ่งหญ้าทุ่ง ข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ช้างก็จะมาเล็มหญ้าตามคันนาประมาณนี้นะครับ เออ นี่เป็นวิถีเลี้ยงช้างแบบบ้านๆแบบของเราเลยนะครับผม แบบฉบับเลยนะครับ เอามาปล่อยกินหญ้า เต็มที่เลยครับพี่หม่ำของเรา อารมณ์ดีครับได้ประมาณนี้ยามเช้า นี่ครับภาพความน่ารักของพี่หม่ำนะครับ ยามเช้า พามาชมกันนะครับผม โชว์หุ่นครับยามเช้าเช้า ทานให้อร่อยเลยครับ อ้าว หลายท่านสงสัยว่าทำไมต้องติดโซ่ ต้องติดนะครับ เดี๋ยวถ้าวิ่งลงป่าหญ้ากับป่าข้าวเขาเนี่ยจะเอาไม่อยู่นะครับ ควบคุมไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวจะควบคุมไม่ไหวนะครับ เราจะต้องแบบ อ่าติดโซ่ไว้เพื่อป้องกันครับ ป้องกัน นะครับ ทางที่ดีที่สุดคือทางไม่ประมาทนะครับ ประมาทเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้น อันตรายนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีผู้รับชมนะครับ อ้าว เวียนมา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  ก็จะไปถูตัวครับผม เจอต้นไม้ก็จะไปถูตัว ธรรมชาติของช้างนะครับ เจอต้นไม้ไม่ได้จะได้ถู ชอบแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าว <laughs> นะครับ เนี่ยครับ ผ่อนคลายครับ แบบนี้เรียกผ่อนคลาย นี่ดึงโซ่ลงก่อนครับ เดี๋ยวจะโดนต้นไม้เขา การพามาผ่อนคลายนะครับ สำหรับพี่หม่ำ แต่ท่านคงไม่เข้าใจหลายท่านก็เข้าใจนะการติดโซ่เนี่ย นะครับแต่ทำความเข้าใจครับเพื่อป้องกันความปลอดภัย สำหรับควานด้วยนะครับ นี่คือคลิปความน่ารักนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับแม่แม่จ๋า เจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone. สวัสดีครับ